กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีต้นไทรใหญ่อยู่กลางลานหมู่บ้าน ต้นไทรต้นนี้สูงใหญ่จนสามารถให้ร่มเงาแก่คนและสัตว์ที่มาหลบแดดได้ หลายคนเชื่อว่าต้นไทรนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ของดวงวิญญาณผู้ใจดี ซึ่งคอยปกป้องหมู่บ้านจากภัยอันตราย ชาวบ้านมักจะมานั่งใต้ต้นไทรเล่นสนุก และบางครั้งก็ผูกผ้าสีไว้เพื่อเป็นการขอบคุณต้นไทร ทุกคนรักและเคารพต้นไทรอย่างมาก แต่วันหนึ่งมีพ่อค้าผู้มั่งคั่งจากเมืองใหญ่เดินทางผ่านมา เขาเห็นต้นไทรใหญ่แล้วคิดว่าหากตัดต้นไทรนี้ไปทำไม้แปรรูป จะได้เงินมหาศาล เขาจึงร้องขอหัวหน้าหมู่บ้าน ให้อนุญาตตัดต้นไทรได้
ต้นไทรนี้มีค่าแค่เป็นร่มเงาเย็น แต่ถ้าทำเป็นไม้ จะสร้างประโยชน์และเงินทองมากกว่านี้
พ่อค้ากล่าว แต่ชาวบ้านทุกคนต่างคัดค้าน ต้นไทรนี้คือที่พึ่งพาของเรา หากไม่มีมันหมู่บ้านจะไม่เหมือนเดิม พ่อค้าไม่สนใจคำคัดค้านและสั่งคนงานมาตัดต้นไทรใหญ่ในวันรุ่งขึ้น คืนนั้นต้นไทรเกิดพูดขึ้นในฝันของเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อแก้ว ซึ่งเป็นที่ชอบเล่นใต้ต้นไทรทุกวัน แก้วเอ๋ย พรุ่งนี้ข้าคงจะถูกตัดแล้ว แต่ข้าจะไม่โกรธ ขอเพียงเจ้าดูแลหมู่บ้านแทนข้า ให้ผู้คนมีความรักและสามัคคีกัน ข้าก็จะไปอย่างสงบแล้ว ต้นไทรกล่าวในความฝันของแก้ว แก้วตื่นมาด้วยความตกใจและรีบไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนร่วมกันเพื่อปกป้องต้นไทร เมื่อพ่อค้าและคนงานมาถึงในตอนเช้า พวกเขาเห็นชาวบ้านล้อมรอบต้นไทรและกล่าวว่า
ต้นไทรนี้เป็นดั่งหัวใจของหมู่บ้าน หากใครแตะต้องมันเราจะยอมเสียทุกอย่างเพื่อปกป้อง
พ่อค้ารู้สึกทึ่งในความสามัคคีของชาวบ้าน ในที่สุดเขาก็ยอมล้มเลิกความตั้งใจ ต้นไทรจึงยังคงยืนต้นอยู่ต่อไป มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความเมตตา และการปกป้องสิ่งสำคัญในชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีและการเคารพในสิ่งที่มีคุณค่า จะช่วยปกป้องสิ่งสำคัญและสร้างความสุขแก่คนในชุมชนได้